ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จัด hobao vt หนึ่งนะครับหนึ่งทับสองนะฮะหนึ่งทับสองดีกว่าอ่ะคันนี้แต่งเรียบร้อยแล้วฮะมี spool ให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ ประมาณนี้นะครับเลื่อนๆนะครับ เป็น spool สามสี่นะครับ ทุกอย่างทำให้หมดแล้วนะครับ เป็นรถแต่งออกมาจากโรงงานนะครับ คันนี้ไม่ไม่มี body นะครับ คันนี้ไม่มี body หนึ่งต่อแปดนะครับ อุปกรณ์เสาทุกอย่างจะอยู่ในถุงนี้หมดนะฮะ เมาส์เมาส์อยู่ในอยู่ในนี้หมดนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่สี่เซลล์นะฮะ ไอแบตลูกนี้ก็จะไปใส่แมกมานะครับ ไม่ได้ใส่ hobao นะ <laughs> ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ hobao นะครับ อ่า เป็นเจ้าของคนเดียวกันนะครับ คันนี้ส่ง อ่า ปทุมธานีนะครับ คันนี้ เดี๋ยวจัดให้นะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ มาดูด้านล่างกันนะ นิดสักนิดหนึ่งประมาณนี้นะฮะ ตามรูปนะครับหมื่นสามเก้านะครับหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทนะครับ ตามรูป แต่งมาเรียบร้อยแล้วครับ โช้คสปริงแต่งขอบคุณมากครับ อ่ะ จัดส่งให้วันนี้ครับ